นักกอล์ฟเนี่ยนะครับเวลาไปออกรอบนะครับเสร็จปุ๊บเอ๊ะแม่งเขาตีไม่ได้เว้ยก็คือว่าเวลาไปเล่นเนี่ยเฮ้ยแม่งตีไม่ได้ขึ้นมางั้นเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรมาดูกันครับเวลาที่จะตีนะครับเราจะได้รับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยยกไม้ขึ้นไปเลยมึงยกขึ้นไปเลยปรากฏว่าไงฮะไอ้ตรงนี้แหละครับก็คือปันเป็นปัญหาครับนักกอล์ฟบางคนนะครับตีไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าจากปกติเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะขึ้น backswing เนี่ยกอล์ฟมันต้องมีการลากไม้เพื่อที่จะหมุนลำตัวขึ้นไปเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าไงครับปรากฏว่านักกอล์ฟทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่าเลยนะครับจะไม่ลากไม้หรือลากแหละไม่สม่ำเสมอนี่แหละครับไอ้ตัวนี้ตัวแสบเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะคือถ้าเกิดเราลากไม้เราไปตีนะครับฝากแชร์ไปด้วยนะครับฝากเพื่อนๆแชร์ไปด้วยถ้าเราลากไม้แล้วขึ้นลากไม้ขึ้นไปตีลูกมันก็จะออกไปตรงออกไปตรงออกไปตรงหรือจะผิดพลาดก็ผิดพลาดไม่มากนะครับผิดพลาดก็ผิดพลาดไม่มากถ้าเรามีการลากไม้ขึ้นไป backswing ขึ้นไปปุ๊บ นะครับมีการลากไม้ขึ้นไปนะครับเล็งไหนเล็งนั่นแล้วมันก็จะมีซ้ายบ้างขวาบ้างไม่มากนะครับไม่มากครับเพราะอะไรฮะเพราะเรามีการลากไม้ขึ้นไปครับกอล์ฟเนี่ยนะครับมันต้องมีการลากไม้ขึ้นไปนะครับลาก backswing ขึ้นไปเนี่ยลากไม้ขึ้นไปนี่ปรากฏว่าครับปรากฏว่ามือใหม่นะครับจะติดอยู่2อย่างท่านนึกขึ้นได้นะครับท่านนึกขึ้นได้ก็จะลากไม้ขึ้นไปนะครับถ้านึกขึ้นได้ก็จะลากไม้ขึ้นไปแต่ถ้านึกไม่ได้นะครับถ้านึกไม่ได้ปัญหาเกิดทันทีเลยเฮ้ยแล้วปัญหาเกิดคืออะไรวะปรากฏว่าไงครับ backswing ก็คือยกไม้ขึ้นไปเลยครับเห็นไหมฮะการที่ลากไม้ขึ้นไปกับยกไม้ขึ้นไปเนี่ยแม่งไม่เหมือนกันเลยนะและแม่งต่างกันฟ้ากับเหวเลยเพราะถ้าเกิดเรายกไม้ขึ้นไปเราไม่ได้ลากไม้ขึ้นไปเนี่ยปัญหามาบานเบอะเลยหนึ่งทุบแน่ๆนะครับเพราะอะไรฮะเพราะไม่มีการลากไม้ขึ้นไปทุบแน่ๆ backswing ขึ้นไปเป็นไงครับลงมาถึงปุ๊บโอ้โหทุบลงไปขุดดินครับทุบลงไปขุดดินปุ๊บแล้วก็สงสัยตัวเองเฮ้ยไอ้ห่ากูเป็นไรวะหนึ่งคืออาการขุดดินสองคืออาการ top แล้วนะครับเห็นไหมครับถึงบอกว่าเวลาที่เราลากไม้กับเรายกไม้ขึ้นไปเนี่ยมันต่างกันฟ้ากับเหวเลยแต่ส่วนใหญ่ก็ชอบจะลืมแต่ถ้ามือใหม่นะครับถ้ามือใหม่จะเป็นแบบนี้ไอ้ถ้ามือเก่าแล้วจะเป็นอาการนี้ต่อเมื่อคือแม่งหมดแรง นะครับหมดแรงและยิ่งมือใหม่ด้วยนะครับหมดแรงไปด้วยนะครับโอ้โหแม่งไปกันใหญ่เลยมือใหม่หมดแรงเนี่ยไปกันใหญ่เลยไปกันด้วยเลยเป็นไงครับจากที่เราจะมีการลากไม้ไม่ลากแล้วไม่ลากแล้วจากปกติที่จะต้องลากไม้ขึ้นไปกูไม่ลากแล้วกูยกแม่งขึ้นไปเลยเห็นไหมกูยกแม่งขึ้นไปเลยพอยกขึ้นมาตีลงมาปุ๊บโอ้โหแม่งเอ้ยบรรลัยเลยเห็นไหมครับทั้ง top ทั้งนะทั้งทุบนะครับทั้งขุดดินนะครับมีหมดได้หมดทุกอย่างเลยถ้าเราไม่ลากไม้ขึ้นไปดังนั้นเราต้องเตือนตัวเองเลยครับว่าเวลาที่เราจะขึ้น backswing ขึ้นไปให้เรามีการลากไม้เสมอครับให้เรามีการลากไม้ขึ้นไปเสมอครับอย่าลืมและก็อย่าไปยกไม้ขึ้นไปตีเด็ดขาดถ้ายกไม้ขึ้นมาตีเนี่ยไม่ทุบก็ top ครับนะครับเมื่อสักครู่นี้ top นะไอ้ทุบนะครับพอยิงเสร็จปุ๊บลงมา top ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะมันจะทุบกับ top ได้2อย่างเลยนะครับและก็มีอาการอย่างอื่นอีกหลายอย่างตามมานะครับดังนั้นให้เตือนตัวเองเลยว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จะหมดแรงก็ไม่ได้มือเก่านะครับเวลาหมดแรงก็อย่าลืมเลยครับว่าเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่กูต้องลากไม้เว้ย